สวัสดีครับนักศึกษาก็เรามาเจอกันนะครับในส่วนของการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ครูก็จะมาทบทวนความรู้นะครับที่เราได้เรียนไปในช่วงที่ผ่านมานะครับ ที่เปิดเทอมที่ผ่านมานี้นะครับว่า เราเรียนไปบทที่ 1 2 3นะครับไปทั้ง 3 บทแล้วนะครับ ทั้ง ที่เราเรียนผ่านมานี้ก็คือเรื่องการเกิดแรงดันเหนี่ยวนำนะครับ วันนี้ครูก็จะมีวิดีโอที่ขยายความนะครับ ให้นักเรียนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าการเหนี่ยวนำเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันนะครับ
เรียนที่ผ่านมานักเรียนทราบแล้วว่าประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็ก จะถูกแรงแม่เหล็ก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงลอเรนซ์กระทำ โดยที่ F เท่ากับ QV cross B เมื่อ Q คือประจุไฟฟ้า และเวกเตอร์ FVB คือแรงที่เกิดกับประจุ ความเร็วและสนามแม่เหล็กตามลำดับ ภายในตัวนำไฟฟ้ามีอิเล็กตรอนอิสระ ซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายเมื่อมีแรงมากระทำ ถ้าเอาลวดตัวนำเส้นหนึ่ง เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ v ในทิศตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก B อิเล็กตรอนอิสระจะถูกแรงแม่เหล็ก F ผลักดันให้เคลื่อนที่ ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลในเส้นลวด นี่เองคือสาเหตุที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าหากเราให้เส้นลวดนี้อยู่เฉยๆ แต่เปลี่ยนขนาดของสนามแม่เหล็ก ก็จะให้ผลเช่นเดียวกัน สนามแม่เหล็กรอบแท่งแม่เหล็กมีขนาดไม่สม่ำเสมอ บริเวณขั้วจะมีขนาดของสนามแม่เหล็กมากกว่าบริเวณอื่น เนื่องด้วยฟลักซ์แม่เหล็กหนาแน่นกว่า ถ้าเราเอาลวดตัวนำมาขดเป็นวง แล้วให้สนามแม่เหล็กที่ผ่านขดลวดนี้มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะโดยการเลื่อนแท่งแม่เหล็กไปหาขดลวด หรือเลื่อนขดลวดเข้าหาแท่งแม่เหล็ก ก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำเสมอ เราอาจจะมองอีกอย่างหนึ่งได้ว่า กระแสเหนี่ยวนำนี้เกิดขึ้นเนื่องจากมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่ปลายลวดทั้งสองข้าง เรียกว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ Induced Electromotive Force เหมือนกับมีแบตเตอรี่มาต่อกับขดลวด ในทางปฏิบัติขนาดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ E คำนวณได้จากความต้านทานของขดลวด R และกระแสไฟฟ้า I ตามกฎของโอห์ม กล่าวคือ E เท่ากับ IR ในปีพุทธศักราช 2371 ฟาราเดย์ค้นพบว่า แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดในขดลวด เป็นสัดส่วนโดยตรงกับการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์แม่เหล็ก ที่ผ่านขดลวดนั้นเทียบกับเวลา เรียกว่ากฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์ หรือเรียกสั้นๆว่ากฎของฟาราเดย์ ขอให้สังเกตว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนี้ไม่ขึ้นกับความต้านทานของขดลวดเลย การค้นพบของฟาราเดย์นี้มีความสำคัญอย่างมากในวิชาฟิสิกส์ เพราะทำให้เราสามารถอธิบายปรากฏการณ์มากมายที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น สมบัติทางไฟฟ้าของตัวเหนี่ยวนำ การเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งการเกิดไฟฟ้าดับที่แคนาดา เนื่องจากพายุสุริยะ
นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ว่าการเหนี่ยวนำเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ ก็คือเป็นกฎของใครครับกฎของฟาราเดย์นะครับ ซึ่งท่านได้คิดค้น กฎของ ฟาราเดย์ขึ้นมานะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ของสนามแม่เหล็กนะครับ อย่างอีกขั้วหนึ่งไปอย่างอีกขั้วหนึ่งนะครับขั้วสนามแม่เหล็กก็มีอยู่2อันก็คือขั้ว N กับขั้ว S นะครับ มีขั้วบวกและขั้วลบนะครับ ที่เราได้เรียนไปนะครับ เดี๋ยว วันนี้ครูก็จะมาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอที่ครู ผ่านไปนี้นะครับ ที่ครูเปิดผ่านไปก็คือ การเกิด สนามแม่เหล็กหมุนนั่นเองนะครับ ส่วนอีกหัวข้อหนึ่งก็คือ ส่วนประกอบของ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับนั้นนะครับ ที่เราได้เรียนไปนะครับ ก็ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะมาสรุปง่ายๆรวมอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่ ครูจะให้ดูดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
สวัสดีครับ นี่คือบทที่ 2 ของคู่มือการสตาร์ทและควบคุมมอเตอร์โดย Factomart นะครับ ในบทนี้เราจะมาทำความรู้จักกับมอเตอร์ 3 เฟสกัน เพื่อที่จะใช้งานและควบคุมตัวมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราจำต้องมีความเข้าใจในการทำงานของตัวมอเตอร์เอง โดยเฉพาะมอเตอร์ที่เป็นแบบมอเตอร์กรงกระรอก หรือที่เรียกว่า Squirrel Cage 3 เฟสมอเตอร์นะครับ ที่มีใช้มากที่สุดในอุตสาหกรรม ซึ่งในคู่มือนี้เนี่ยนะครับเราจะโฟกัสกับตัวมอเตอร์กรงกระรอกเป็นหลัก สิ่งแรกที่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจนะครับก็คือคุณลักษณะของตัวมอเตอร์กรงกระรอก ซึ่ง มันมีหลายอย่าง แต่สิ่งที่ควรที่จะจดจำก็คือความสัมพันธ์เกี่ยวกับแรงบิดกับความเร็วรอบของตัวมอเตอร์ แล้วก็อีกความสัมพันธ์หนึ่งระหว่างตัวกระแสไฟฟ้านะครับกับความเร็วรอบของมอเตอร์ โดยเฉพาะตอนที่สตาร์ตตัวมอเตอร์ สิ่งที่สำคัญเป็นอันดับ2นะครับก็คือลักษณะของโหลดที่ตัวมอเตอร์เนี่ยขับมันนะครับ แต่ละโหลดนะครับจะมี 2 ค่าที่สำคัญมากก็คือ 1 ตัว braking torque load ก็คือ แรงบิดต้านนั่นเองนะครับของตัวโหลด แล้วก็ 2 ตัว moment of inertia ก็คือ แรงเฉื่อยของความเฉื่อยของโหลดนั้นนะครับ ในการควบคุมตัวมอเตอร์นั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่องของคุณลักษณะของตัวมอเตอร์ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับแรงบิดกับความเร็วรอบ แล้วก็กระแสกับความเร็วรอบของตัวมอเตอร์ รวมถึงเข้าใจถึงลักษณะของตัวโหลดนะครับ ว่าแต่ละโหลดเนี่ยมี braking torque load กับ moment of inertia ลักษณะเป็นยังไงนะครับ คุณจะสามารถที่จะเข้าใจเรื่องถึงการ start ตัวมอเตอร์ และการควบคุมตัวมอเตอร์ได้อย่างถ่องแท้นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ
นักศึกษาครับที่จบไปนะครับก็คือเรามารู้จักมอเตอร์ไฟฟ้ากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับมอเตอร์3เฟสนะครับอย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่ในชั่วโมงที่เราได้เรียนไปนะครับ ก็มีส่วนประกอบทั้งหมดอยู่ 11 นะครับ องค์ประกอบก็คือ 1 ขดลวดสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ขดลวดอาร์เมเจอร์นะครับ แล้วก็แกนขั้วแม่เหล็กนะครับ ฝาโครงครอบที่อยู่กับที่นะครับ แล้วก็ฝาครอบใบพัดพัดลมนะครับซองแปรงถ่าน แล้วก็วงแหวนสปริงนะครับโครงสร้างที่อยู่กับที่ตลับลูกปืน แล้วก็แป้งร่องกดอาร์เมเจอร์นะครับ แล้วก็ใบพัดพัดลมนะครับ ซึ่งที่ครูกล่าวมานี้เราก็ได้เรียนมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็วันนี้ครูก็ได้มาสอนเกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆนะครับ และได้ทำความรู้จักกับมอเตอร์นะครับ3เฟสว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ในวันนี้ก็ขอลานักศึกษาไปเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของวิชาเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคาบเรียนต่อไปนะครับสวัสดีครับ